วันนี้อยากจะมาบอกว่า arena ช่วงนี้นะครับค่อนข้างจะตึงจัดๆเลยนะ เนื่องจากการปัจจัยหลาย ๆ อย่าง มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของถ้วยรางวัลน่ะทำให้ตอนนี้ ตัว อันดับนะครับค่อนข้างจะสูงมากซึ่งก็คือแบบพุ่งไปถึงหลักหมื่นแล้วทำให้ตอนนี้ตัวที่การันตี Grandmaster สามค่อนข้างจะแบบปริ่มๆมากนะ ผมก็ทำอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ใกล้ๆจะ แปดพัน แล้ว แต่ว่าตอนนี้ Grand สามคิดว่าตัวที่ เป็น baseline ของ Grand สามน่าจะต่ำกว่า น่าจะประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันหกร้อย ช่วงนี้ก็คือมันต่างกับที่ทำได้ปัจจุบันประมาณ สามถึงสี่ร้อย ซึ่งก็ยังต้องไต่ต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะหนัก เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณ สอง วันเนี่ย ก็คือต้องพยายามไต่แต้มขึ้นทุกวัน แล้วยิ่ง ทีมตี arena ช่วงเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบถึงจะแบบมีทีมตั้งรับนะครับ หลักๆเลยก็คือตัวโฮลี่หมาปลาสตาร์ดัสแสงจันทร์ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยอาจจะเป็นพีเอลหรือ บี ที เอส เนี่ย มีมีทีมเดียวก็จริงนะ แต่ว่าอัตราการชนะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ทีมประมาณนี้อยู่ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงเป็น meta น้ำแข็ง แต่ว่าเอาตัวฟินองเซียออก แล้วก็เอาตัว บี ที เอส มาใส่แทนนะครับ ก็คิดว่าจะมีสมดุลดีขึ้น จริงๆไม่ค่อยต่างกันหรอก หรือว่าจะใช้ตัวที่เป็น meta สารน้ำแข็งที่มีนักพยากรณ์ก็ได้ แต่ว่าดาวนักพยากรณ์ผมยังน้อยอยู่ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ เป็นทีมเดิมนี่แหละ ส่วน บี ที เอส ก็จะเป็น cool time นะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะ cool time ยกเว้นตัวราคีน้ำแข็ง ทีมไม่ใช่ตีเป็นหลัก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะแบบละชนะยากและ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเต็มเต็มที่แล้วนะ แล้วก็จะมีอีก สองสาม ทีมนะครับ ก็คือจะเป็นทีมนี้ทีมที่เขาใช้ป้องกันนั่นแหละ เป็นทีมที่ถ้าเกิดตอนนี้ใครได้สตาร์ดัสมาอยากจะใช้นะครับ คู่กับแสงจันทร์นะ ก็จะเป็นสตาร์ดัสโจมตีสาม critical สอง แล้วก็ตัวแสงจันทร์นะครับ เป็นโจมตีล้วน แล้วก็จะมีตัวหมาป่าเป็นลดเสียหายกับ Holy Cool Time Pure Cool Time นะครับ สมบัติก็เหมือนเดิมนะ เป็นตัว ตัวนกหวีดทีมเนี้ย ถ้าเกิดไปเจอทีมที่แบบคุณพอจะเดาออกว่าทีมไหนมันมี ตัวที่ปิดไว้ตัว heal นะครับ เป็นมีสมุนไพรอ่ะก็จะทีมนี้จะมีโอกาสชนะมากขึ้น เพราะว่าสตาร์ดัสมันจะชนะทางตัวที่เป็นสมุนไพรนะครับ กับอีกทีมจะเป็นโดนัทที่จริงๆก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะใช้นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก ก็อยากจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การชนะทีมนี้ถ้าเกิดใครอยากใช้นะครับแต่ท็อปปิ้งประมาณนี้ก็คือโดนัทกับมิลกี้ดาวไม่ต้องสูงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวที่ช่วยลดป้องกันไม่ใช่ตัว damage หลัก ก็จะเป็นตัวโดนัทนะครับ cool time ล้วนเน้นรับรองลดเสียหาย แล้วก็จะมีมิลกี้เวย์นะครับ เป็น cool time ล้วนตัวนี้ไม่ต้องลดเสียหายเยอะก็ได้ อาจจะลงไปที่ cool time เยอะๆนิดนึง เพราะว่าตัวนี้จะมี buff ลดเสียหายให้กับตัวเองอยู่แล้ว สามตัวหลักที่เป็น damage นะครับก็คือตัวคากัปตันคาเวียนะครับ ตัวนี้ โจมตีล้วนเน้นอัพรองโจมตีกับ critical ไม่ต้องใส่ลดเสียหาย เพราะว่าต้องการให้มันตายด้วยแล้วฟื้นขึ้นมาด้วยชุบชีวิตนะครับ ให้ได้ยิงอีกรอบนึง ตัว damage หลักอีกสองตัวก็คือแสงจันทร์โจมตีล้วนนะครับ ใช้ลดเสียหาย ติดมานิดนึงละกัน เพราะว่ามันจะต้องยืนให้ไหวประมาณสอง wave แล้วก็ หมึกโจมตีล้วนนะครับ เน้นออฟรองลดเสียหายเช่นกัน แล้วก็ต้องมีโจมตีกับ critical เยอะๆนิดนึงนะสามตัวเนี้ย แต่ว่าทีมเนี้ยจะใช้สมบัติตำรา นกหวีดแล้วก็ขนนกชีวิตไม่ต้องใช้นาฬิกานะครับ ใช้ตีกับทีมที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นหน้าหนึ่งแล้วก็เน้นค่าพลังเยอะๆนิดนึงประมาณล้านหกล้านเจ็ด ก็คือต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะมีตัวสมุนไพรไหมแต่ถ้าเกิดพอจะเดาออกว่ามีสมุนไพรก็ใช้ทีมนี้ดีกว่า Stardust แก้ได้ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับเผื่อไปเจอนะทีมที่เป็นลักษณะโดนัทอย่างเงี้ยมีบ้างนะที่ตั้งป้องกันก็ใช้ทีมป้องกันปัจจุบันผมจะใช้เป็นทีมนี้เลย คือโฮลี่ลดเสียหายหมาป่าลดเสียหาย Stardust ลดเสียหาย ตัวแสงจันทร์ลดเสียหายแล้วก็เพียวลดเสียหายนะครับเปลี่ยนจากเดิมที่เคยเป็นซอมเบียยืนเดี่ยวก็จะเป็นทีมนี้ค่อนข้างจะสมดุลดีเพราะสองตัวเนี้ยเป็นทั้ง damage แล้วก็หลบ skill ได้ ใช้เป็นสมบัตินะครับนกหวีดขนนกชีวิตแล้วก็นาฬิกาไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ตัวตำรานะ สองทีมนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนานๆเจอที หลังๆก็จะเป็นทีมนี้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็จะไปตีให้ดูสักสองทีมนะอันนี้จะเป็นหน้าหนึ่งนะครับซึ่งตัวที่ปิดไว้อะ ถ้าดูจากค่าพลังล้านเจ็ดจริงๆประมาณล้านหกล้านเจ็ดอะตัวที่ปิดส่วนมากอาจจะเป็นมีโอกาสเป็นสมุนไพรหรือจะเป็นทีมที่เป็น พนักพยากรณ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะลองดูว่าจะใช้ทีมโดนดับนะครับถ้าเกิดตัวที่ปิดไว้ไม่ใช่สมุนไพรก็มีโอกาสชนะ อ่ะสรุปว่าเป็นสมุนไพรนะครับเดาผิดจริงๆลักษณะเนี้ยถ้าเกิดใช้ตัวที่เป็น ตัว Stardust อาจจะมีโอกาสชนะทีมนี้สูงนะครับ เขาถือว่าพลาดไปนี่แหละมันช่วงนี้มันจะค่อนข้างจะเดายาก
ความแค้นแห่งดวงดาว
ช่วงใกล้ๆจะจบซีซั่นนี่ก็คือนี่แหละ เขาบางทีก็ดักทางกันเยอะนะครับ
อะไรขนาดนี้
เดี๋ยวนะ เรายังไม่แน่ว่าจะแพ้นะครับอันนี้เพราะว่า ตัว damage หายไปแล้ว
นั่นแสงวิบวับ
อ่ะเหลือสองตัวถ้าเกิดถ้าสองตัวอย่างแสงจันทร์หมึกยืนไหวก็พอจะได้ อ่ะหมึกไปแล้วนะครับรอลุ้นแสงจันทร์ต่อ นี่หลายๆอย่างบางทีถึงจะแบบชนะทางแก้ทางกันนะแต่ว่ามันมีปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับที่แบบเป็นตัวกำหนดอ่ะอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะเสมอนะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ดูแผนที่รถไฟผิด
อ่าตีสักทีมนึงนะครับอันนี้ทีมก็เป็นทีมตั้งรับมาตรฐานนะเราใช้ทีมน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าดาวสูงขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม
이번 곡도 기대해 주세요.
ให้เป็นหน้าที่ข้า
แค้นแห่งดวงดาว
เป็นธนูให้ฉัน แช่แข็งทุกสิ่ง
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
เป็นหน้าที่ข้าเป็นหน้าที่ข้า
จะบอกว่าช่วงนี้คือก็ชนะไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าแต้มก็ขึ้นทุกวันแต่ว่าเนื่องจาก baseline ของถ้วยมันสูงเกินไปนะครับทำให้แบบตอนนี้เราแค่จะรักษาระดับไว้ที่ Grandmaster สามก็ถือว่ายากแล้วนะ
เป็นหน้าที่ข้า ถอยไม่ได้แล้ว
แล้วก็ความไม่แน่นอนด้วยตรงนี้หลายๆอย่าง
แค้นแห่งดวงดาว
เป็นธนูให้ฉันเป็นหน้าที่ข้าถอยไม่ได้แล้ว
ความแค้นแห่งดวงดาว
เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน
อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับ
เป็นหน้าที่ข้า
เราค่อนข้างจะแน่นจริง
ฝากเหลือด้วย จงเป็นธนูให้ฉัน เราสหาย ปลอดภัยดีไหม
โอเคเดี๋ยวรีสักรอบแล้วก็ พยายามอย่าตีพวกที่แต้มเท่ากันหรือน้อยกว่าช่วงนี้นะครับเพราะว่านั่นแหละ แพ้ทีนึงก็คือล่วงยาวเหมือนกันช่วงนี้ก็คือแต้มลดไม่ได้เพราะขนาดเพิ่มทุกวันอ่ะยังไล่ตามพวก baseline บนๆไม่ค่อยไหวนะครับ ลองตีอันนี้ดูนะแต้มสูงกว่าเล็กน้อย
와, 이런 무대를 하고 싶었어요.
ให้เป็นหน้าที่ข้า
อ่ะบางทีก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหลอกนะไม่ไม่ใช่ Stardust ก็จะเป็นซอเบบ้าง
เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน แช่แข็งทุกสิ่ง เป็นหน้าที่ข้าให้เป็นหน้าที่ข้า จงเป็นธนูให้ฉัน
ฤดูหนาวไม่ยืดฤดูหนาวไม่เยือนแล้ว
น้ำแข็งแต่เป็นหน้าที่ข้า เป็นหน้าที่ข้า
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
เป็นธนูให้ฉัน ให้เป็นหน้าที่ข้า ให้เป็นหน้าที่ข้า เป็นธนูให้ฉัน ให้เป็นหน้าที่ข้า
ฤดูหนาวมาเยือนแล้ว
เป็นธนูให้ฉัน ให้เป็นหน้าที่ข้าถึงเวลา
ตอนนี้อันดับร่วมมาอยู่ประมาณหลักพันกว่าๆแล้วนะ ก็คือต้องพยายามล้าง
รู้อยู่แล้วว่าเราจะเอาชนะได้
ต้องพยายามล้างตัวที่อันดับแกนสามไม่ได้เพราะว่าน่าจะเป็น Grandmaster ช่วงนี้เป็น arena รอบแรกที่จะมีรูปปั้น สีทองให้เรานะซึ่งถ้าเกิด มันไม่ได้ระดับ Grandmaster สามขึ้นไปก็จะไม่ได้รูปปั้นสีทองนะครับ โอเคก็จะมาโชว์ให้ดูประมาณนี้นะว่าช่วงนี้ค่อนข้างตึงเนี่ยทีมป้องกันก็จะเป็นทีมที่ผมบอก อย่างน้อยก็ไว้กันทีมโดนัทได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่หลังๆกันไม่ค่อยอยู่หรอก กันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แค่แคนก็แตกเองซะส่วนใหญ่ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ จะความตึงของอารีนาช่วงนี้นะครับ แต้ม แปดพัน สูงที่สุดที่ผมเคยทำได้แล้วก่อนหน้านี้ ห้าพัน หกพัน น่ะก็แบบล้างแกนสาม เฉียดเฉียดแกนสองสบายๆนะครับ นี่ตกมาแบบอันดับพันกว่า ถือว่าค่อนข้างตึงมากจริงๆ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดติดตาม สำหรับวันนี้ผมPICzขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ